สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hello everybody. Come to eat with me, come on. มากินด้วยกันจ้า ปีกไก่ชุบแป้งทอดจ้า <laughs> Come on everybody, come to join with me. Today I have fried chicken, fried chicken wing. Have Thai sauce, chili, sweet chili sauce with the chicken and the beer. 飲啤酒啊！เดี๋ยว送啤酒，一罐都飲唔晒。มากินด้วยจ้า อยากจะพูดอะไรนิดหน่อยวันนี้นะ ขออนุญาตพูดกวางตุ้งก่อนเด้อ เดี๋ยวจะเล่าภาษาไทยให้ฟังจ้า เดี๋ยวขอเล่าก่อน วันนี้มีอีกแล้วนะ วันนี้มีอีกแล้วนะ มีญาติพี่น้องนะโทรศัพท์มานะ บอกว่าถามเรื่องในการทำ YouTube นี่นะ ทำไมทำคลิปเยอะจัง ทำไมถ่ายเยอะจัง เราก็อธิบายให้เขาฟังนะ เพราะว่าเราบอกว่าเราเพิ่งทำ YouTube คนดูยังไม่เยอะ เราอยากให้คนดูนะดูเราเยอะๆ แล้วทำคลิปหลายๆคลิป เพื่อเราจะได้รวบรวมคะแนน รวบรวมคะแนนหมายถึง รวบรวมชั่วโมง เพื่อให้ชั่วโมงเนี่ยมันมากขึ้น มันได้ชั่วโมงเนี่ยเยอะขึ้น ชั่วโมงเยอะขึ้นใช่ไหมล่ะ มันจะได้ผ่านกฎไวๆ เราก็อธิบายให้เขาฟังอะนะ แล้วก็ถามว่า ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าเขาจะนั่นเหลือเกินนะ เขาจะตื่นเต้นกว่าเราอีกนะ เขาถามว่ามีคนดูเท่าไหร่ เราก็บอกว่ามีคน subscribe ให้900 กว่าคน ยังไม่ถึง 1,000 คน ยังไม่ผ่านกฎเลย เราก็บอกกันนะ ทีนี้เขาก็ถามว่า ญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็ถามว่า ได้เงินเท่าไหร่ เขาถามว่าได้เงินเท่าไหร่ <coughs> เป็นห่วงเราอีกนะ <laughs> ได้เงินเท่าไหร่ก็ถามเขาอยากจะรู้เหลือเกินนะ เราก็บอกว่า เราทำ YouTube เราทำเพื่อความแบบว่าเราชอบทำ YouTube ถ้าเกิดว่าผ่านกฎผ่านอะไรแล้วมันจะมีแบบโฆษณาเข้า เราก็อาจจะได้เงินจากตรงนั้น เราก็บอกตอนนี้เรายังไม่ผ่านกฎเรายังไม่ได้เงิน เราก็ยังบอกเขานะ ถามว่าได้เท่าไหร่ ใครจะไปรู้เราว่าได้เท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ กฎก็ยังไม่ผ่านเลย มีแค่900 กว่าคนที่ดู subscribe ให้น่ะ ยังไม่ถึง 1,000 คนเลยน่ะ ใช่ไหมล่ะ ขออนุญาตพูดกวางตุ้งเด้อ เมื่อกี้ฉันพูดภาษาอะไรไปตะกี้เนี่ย อ่ะ ฉันลืมแล้ว ฉันพูดภาษากวางตุ้งหรือเปล่า <laughs> ฉันพูดภาษาอะไรไปก่อน ฉันว่าจะพูดภาษากวางตุ้งก่อนนะ เอาแล้วกัน เอาพูดไทยก่อนแล้วกัน โอเค ก็ลืม หลงหลงลืมลืม นึกว่าตัวเองพูดกวางตุ้งอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจะพูดกวางตุ้งกับพูดภาษาไทยก่อนแล้วกันนะ โอเคก็ถามซักไซอยู่นั่นแหละญาติพี่น้องกันนี่นะ ญาติกันเนี่ยญาติสนิทกันเนี่ยนะ <coughs> ชอบถามถามถาม เราบอกวันวันนะเราก็บอกว่าวันวันก็ผ่านไปแบบไวเพราะว่าเราทำคลิปเราทำวันเนื้อหลายคลิป แล้วก็ เราบอกว่าเราก็ไม่มีเวลาหรอกเราตื่นเช้าขึ้นมา เราเป็นคนที่ว่าตื่นเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาเรางานบ้านก่อนเพราะว่าเราต้องทำคลิปไง ปกติก็ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วนะมันมีเวลาที่จะต้องมาถ่ายคลิปอะถ่ายไม่นานใช่ไหมล่ะ ประมาณสักอย่างนานก็ประมาณสัก20กว่านาทีใช่ไหมล่ะอย่างไวๆก็10นาทีแค่นี้เอง บางนาทีก็5นาทีใช่ไหมล่ะบางทีอะบางทีคลิปทำกับข้าวแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมล่ะ แบบทำไวๆฉันเป็นคนที่ว่าชอบทำอะไรแบบเข้าใจง่าย เวลาทำกับข้าวเนี่ย จะไม่ต้องหั่นต้องเตรียมอะไรเครื่องอะไรต่ออะไรต้องถ่ายให้คนดูอะไรยังไงมันเสียเวลา สู้ฉันอะทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วทีนี้เอาไปผัดเอาไปแกงอะไรให้คนดูแบบนั้นน่ะจะได้เข้าใจง่ายจะมัวแต่ไป หั่นแต่ละชิ้นแต่ละอันกว่าจะล้าง ล้างผักล้างเนื้อล้างอะไรกันแล้ว แต่ต้องมาหั่นต้องมาทำต้องมาเตรียม เอาให้ดูหมดทุกอย่างเลยก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าฉันน่ะถ่ายเองใช่ไหมล่ะฉันตัดต่อไม่เป็นอ่ะ เออ ฉันเอาแบบว่าง่าย ๆ ไปเลยทำให้เข้าใจง่ายๆ และแค่อธิบายแค่นั้นเอง คนที่ฉลาดก็เข้าใจง่ายใช่ไหมล่ะคนที่ฉลาดนะพูดถึงอะนะ ล่ะ我今日想講咩咧？我今日想講今日有啲親戚朋友啊，想知道我咧拍片啊，點解咧？一日咧拍咁多片，播咁多片嘅咁啦喎，咁我又同佢講話， <coughs> 我啱啱做啊 YouTube 啊冇幾耐，冇乜人認識我，所以我拍多啲片咧，俾人哋認識我，同埋儲分，儲分咪儲咩咧？儲個時間啊，時間多咗就會快啲，快啲合格啦，係嘛？多啲多啲人睇。如果你唔出名嘅話，你唔勤力嘅話咧，你拍少啲片，一日拍一個片咁樣，咁有咩用啊？幾時先至夠資格？係咪先？咁我話，咁啊拍多啲片咧，俾人哋認識多啲啦，俾人哋多啲嘢睇，啊吸引人啦，係嘛？同埋咧咁啊問咯喎，有幾多人啊睇啊而家？我話900幾個人，1000人都未有，爭少少我話。咁佢又問賺幾多錢啊？哦，又好擔心我賺幾多錢。
多少都唔知噶啦，係咪？賺多賺少都唔知噶啦。我而家拍片咧，我仲未合格噶，仲未賺到錢噶啊！仲要1000個訂閱俾我啦，先至合格啦。仲有4000個鐘啦，先至合格啦，係嘛？先至可以賺到錢噶啦，都唔知幾時噶。即係靠自己勤力啲噶啦，拍多啲片啦，係嘛？我又唔係出名嘅人啊嘛，係嘛？冇乜人認識咁樣啦，所以又要勤力啲啦。咪啊又問噶啦，賺幾多錢啊？咁啊都想知噶啦啊！我就唔想話俾人聽，我啊每個月賺幾多錢，我就唔想講噶啦。有啲係私人嘅嘢啊，私人嘅嘢就唔想講啦。好似啊你老公啊賺幾多錢啊，我都唔知佢賺幾多錢㗎。 <laughs> 我老公都唔話俾我知賺幾多錢，係咪先？淨係話交嗰啲交稅啊，交貴咗咁解啫。淨係話交稅啊，交貴咗咁樣，交稅好貴，即係收入都唔錯㗎啦，係嘛？如果交稅交得貴就，我鍾意問㗎。我咧，我個人咧，我有禮貌㗎，我又唔想知道人每個月賺幾多錢，我就唔想知嘅啊！我覺得係我個人有禮貌啊，我講嘢咧覺得啊，我個人比較老實嘅，我就唔想知人哋咁多嘅，每個月賺幾多錢啊，就唔想講㗎啦啊！人哋咧覺得你靜靜地咧，靜靜地咧，好似唔識得嘅嘢，好似好蠢咁樣啊！我鍾意問嘅呢樣嗰樣㗎，問啊老公賺幾多錢每個月啊？啊做拍片啊，做 YouTube 啊，賺幾多錢啊？咁樣㗎喎，我鍾意問㗎。啊，今日就講人哋閒話啊，今日。 <laughs> วันนี้จะมาพูด ขออนุญาตพูดกวางตุ้งนะ เพราะว่าฉันอยู่ฮ่องกง ฉันอยู่ฮ่องกงก็มีแบบว่าคนที่ดูก็จะเป็นคนฮ่องกงอะนะ เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจ 我話講泰文啦，講寮國話啦，少少英文啦，少少日文啦，啊，識得幾句就講啦嚇，邊樣識得就講邊樣噶啦，嚇，識幾句就講幾句噶啦，全世界睇住你啊嘛，係咪先？識多啲啊，係着數啲嘅，係嘛？你有啲朋友又話拍片咧，就係講廣東話就得㗎啦，你唔使講泰文啦。咁我係泰國人啊嘛，全世界睇住啊嘛，係咪先？香港人就睇我啲片啊，睇得好少嘅啫，好少人嘅啫。泰國人啊，好多啊，number one number one 睇我啊，泰國人啊。所以我話泰國人，我講泰文嘅啦，講寮國話啦，識講邊樣就講邊樣，識多啲就着數嘅，係嘛？你淨係靠廣東話一個唔掂㗎。你食嘢，講嚟就勞氣。 <laughs> 好中意問噶，啲人中意睇就睇啦，唔中意睇就唔好睇啦，冇人逼你嘅，係嘛？我拍呢樣都唔好睇嘅，唔好睇你唔好睇啦，係嘛？我拍片我做我自己啫嘛，你學人哋啦，呢樣嗰樣就批評咯喎。我個方式咧，做嘢係咁樣啊嘛，拍嘢係咁樣就咁樣睇㗎啦，係嘛？你唔能夠好似人哋請人哋拍攝㗎，哦，請人哋化妝啊，set 頭髮㗎，人哋嗰啲啊請人哋影住你啊，剪片啊嗰啲要請人㗎嘛，有啲係要抌本㗎嘛，嗰啲係係嘛？好似我煮餸咁樣睇唔到我自己㗎，淨係睇到餸就得㗎啦，你使乜睇我啫？睇餸啊嘛，而家煮餸啊嘛，梗係睇餸㗎啦，睇我做乜鬼嘢先得㗎？嗰人話想睇人哋企喺度啊煮啊，望到啊廚房，咁啊廚房咁細啊嘛，點會可以睇到成個人企喺度煮嘢先得㗎？係嘛？我屋企又細，廚房又細，啊，企一個人都冇位行㗎啦。有啲香港朋友批評啊嘛，煮餸要化妝，要着靚衫咁樣，咁啊煮餸啊睇餸就得㗎啦，使乜睇人先得㗎？睇每個過程啊，切嘢、洗嘢、劏魚啊乜嘢，做咁多嘢做乜啫？簡簡單單啲咪得咯。我講明我嗰啲煮餸咧好簡單㗎，我唔係話專登咧嚟教人㗎。我每一次啊拍片啊煮餸啦，我都話啊拍片啊煮餸俾人睇啊，俾大家睇。我冇話我教你啊，我冇講話教人啊。 <laughs> 我冇講話教人煮餸啊，我就係話拍拍嗰啲啊煮餸俾大家睇啊，咁樣講㗎咋。總之屋企啊食乜嘢就煮乜嘢㗎啦。嗯，ฉันว่ามีคนฮ่องกง คนที่รู้จักกันนี่นะ คนที่รู้จักกันเขาดูคลิปฉันเขาบอกว่า ฉันทำกับข้าวมองไม่เห็นตัวมองไม่เห็นว่า ล้างของล้างเนื้อล้างอะไรทำแล่ปลาแล่อะไรเนี่ยทำปลาทำอะไรถอดเกล็ดปลาหรือจะสับไอ้นู่นสับไก่สับอะไรทำอะไรเวลาหั่นผักหั่นหญ้าหั่นอะไรเงี้ย <coughs> มองไม่เห็น ฉันนะบอกฉันอธิบายว่าไอ้ที่สำคัญเนี่ย ฉันทำกับข้าวฉันให้ดูเฉพาะกับข้าวที่ฉันทำเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องมาดูตัวตน ไม่จำเป็นที่ต้องมาดูคน ให้ดูเฉพาะกับข้าวเท่านั้น และถ้าดูเพราะว่าห้องครัวฉันน่ะมันเล็กมันจะถ่ายทำไม่ได้ไงมันจะถ่ายไม่ได้ เพราะว่าฉันทำเองคนเดียวอ่ะ ฉันว่าฉันไม่ได้จ้างคนมาถ่ายมาถือกล้องถ่ายให้ฉันมาตัดต่อฉันไม่ได้จ้างคนฉันทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยใช่ไหมล่ะแล้วห้องครัวฉันน่ะในแม่ห้องครัวฉันน่ะห้องครัวฉันมันเล็กมันยืนแค่ได้แค่คนเดียว แล้วเวลาถ่ายเนี่ยต้องใช้มุมกล้อง ต้องใช้มุมกล้องถ้าเกิดไม่งั้นมันมองไม่เห็น ฉันเอาแค่ให้เห็นได้เฉพาะว่าทำกับข้าวเท่านั้น เอาแบบรวบๆง่ายๆเอาแบบเข้าใจง่ายๆเวลาทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องไปหั่นไม่ต้องไปเตรียมเครื่องล้างของล้างอะไรให้คนดูเสียเวลาเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายแล้วมาอธิบายทีหลัง โอเคนะ พูดแล้วจบ เขาบอกว่าฉันถ่ายทำไม่น่าดูเพราะฉันเอามือเอาโทรศัพท์ถ่ายไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปถ่ายเอากล้องแบบตัวใหญ่ๆถ่ายเนี่ยก็เวลาเขาแบบบางคน YouTube บางคนอ่ะคนทำยูทูบเบอร์บางคนนะลงทุนนะจ้าง cameraman จ้างคนมาถ่ายทำไหนจะแต่งหน้าทำผมไปหาชุดสวยๆมาลงทุนเท่าไหร่รู้หรือเปล่านะลงทุนเป็นแสนนะจะบอกให้นะ เฉพาะถือกล้องถ่ายให้ก็เดือนละ 2-3 หมื่นแล้วไหนจะทำผมไหนจะเสื้อผ้าอีกละลงทุนเท่าไหร่ละคิดว่าทำแบบนี้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายทำแบบเล่นๆพี่น้องเอ้ย做呢啲唔使咁抌本落去㗎，唔係明星啊，唔係話有錢啲人好認真，有啲人啊工都唔返啊，唔返工㗎嚇，專登嚟拍拍片俾人睇啊，咁樣都有㗎嚇。專登啊做呢行揾食啊，有啲人係，我係做玩玩下嘅啫。我冇咁多錢去啊，抌本落去啊！又要揾靚衫，又要 set 頭，又要化妝，又要揾人嚟化妝，又要請人嚟拍攝，又要嚟剪片อีก又要剪片，又要拍攝啊！請人幾多錢啊？一個月啊，二三萬蚊啊，拍片啊！日日拍啊嘛，又轉鼻嗰啲餸咧，啲嘢咧，又要買咧，又要抌本落去咧，係咪啊？我普通師奶做普通嘢就得噶啦。ฉันเป็นแค่แม่บ้านธรรมดาทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาก็พอแล้ว ไม่ต้องไปเลิศหรูอะไรเหมือนชาวบ้านเขาหรอกโอ้ฉันไม่อยากแข่งกับใครหรอกฉันไม่แข่งกับใครหรอก เออใครจะดูใครชอบดูก็ดูใครไม่ชอบดูก็ผ่านนะ เออ ไม่ต้องพูดมาก ถ้าจะพูดถ้าจะว่าถ้าคอมเมนต์มาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าพูดแล้ว คืออย่างดีไม่ต้องถ้าเกิดไม่ชอบดูนะไม่ต้องดู ถ้าเกิดไม่ชอบนะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู 如果唔好睇就唔好睇啦吓，如果啲片咧拍出嚟唔好睇咧，唔吸引嘅話咧，就唔好睇啊。攞咗啤酒，唔記得飲啤酒啊，掛住講。 <laughs> ฉันว่าฉันกินแก้มเบียร์ ฉันก็ลืมกินเบียร์เนี่ย ไก่อร่อยมากไก่ ปีกไก่เนี่ยอร่อยมาก ทำให้ลูกสาวกินลูกสาวออกไปข้างนอกบอกไม่กินละจะไปกินข้าวกับเพื่อนเย็นนี้เลยต้องมากินเองเนี่ย ลูกสาวฉันชอบกินทำให้ลูกสาว เนี่ยแป้ง ใส่ผงคนอใส่พริกไทย ผงคนอพริกไทยแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่แอนแป้งของเกาหลีอะแป้งมันมีเกล็ดมันจะเป็นเกล็ดๆใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ใส่โซดาฉันมีโซดาแช่แข็งเอ้ยแช่เย็นโซดาแช่เย็นไว้นะอย่าใส่น้ำอย่าใส่น้ำธรรมดาต้องใส่โซดา ใส่โซดาแช่เย็นไว้แช่เย็นเอาโซดาเนี่ยแช่เย็นไว้ ที่บ้านฉันมีโซดาแช่เย็นไว้ไงฉันเอามาใส่กับไก่เนี่ยมาทอดแล้วมันจะได้แบบฟูๆมันจะได้สวยกินแค่นี้ก่อน อร่อย แต่ฉันกินเยอะไม่ค่อยได้ เพราะว่าจะลดความอ้วนอยู่ กินเยอะนี่ต้องกิโลนึงละ ต้องกิโลนึงละ ครึ่งโลได้มั้งเนี่ย ประมาณครึ่งโล กินหมดนี่ก็อ้วน 2 โลแล้วเนี่ย 食晒呢度啦，肥好多噶啦，減緊肥啊嘛。食唔晒唔緊要啦，擠喺雪櫃。咁啊，如果食咧再炸過啦。而家炸得幾靚，唔係燶㗎，炸到金黃嘅，佢啊雪咗雪櫃之後，佢就會腍㗎啦。咁啊，再翻炸啦。好啦，食翻佢。咁咪就擺喺度啊！一陣咧，阿大小姐翻嚟就食噶啦。โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต โอ้ อย่าร้องเลย เสียงไม่ให้ <laughs> เอาไปแล้วจ้ะ แค่นี้แล้วจ้ะ ว่าจะร้องเพลงให้ฟังก็ร้องไม่เป็นอีก ร้องได้สองสามคำ เสียงก็ไม่ให้ โอ้ย เอาไว้ก่อน เอาไว้อารมณ์ดีๆ จะร้องเพลงให้ฟังเด้อ <laughs> เออ วันนี้ฉันยังไม่พูดอะไรรู้เปล่า วันนี้ฉันทำคลิป วันนี้เมื่อเช้าทำไปสองคลิปแล้วยังไม่พูดเลย ลืมไปจ้า ลืมไป พอดีรีบๆ สำหรับใครที่วันเกิด สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ชีวิตมีแต่ความสุขจ้า 嗱，邊個今日生日，祝你生日快樂啦！身體健康啦，開開心心啊大家。好啦，第日再見，เอาไว้พบกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。